สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่องอันเดอร์ดีมเนาะ
โอเค
วันนี้มาอยู่
เลย
ใน
โอเคก็อย่าลืมกด sub กดไลค์นั่นแหละ
80นั่นเองนะ วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดนะครับหนึ่ง
เออ
หนึ่ง
ต่อไป
คืนหนึ่งคืน
ต่อไป
ต่อไปเออ
ชื่อว่าจะเป็นยังไง ไปดูกัน
เออ
หนูจะอยู่ติดพื้นหนูจะอยู่ติดพื้น
แล้วก็สร้างบ้านไว้ใต้บันไดเนี่ยสร้างบ้าน
เออใช่
ไว้ใต้บันได แล้วก็
ตรงนี้ใช่ไหมพี่สร้างตรงเนี้ยเหรอ
เออใช่ตรงนั้นแหละ
ไม่เราจะต้องสร้างลงมาให้มันอยู่กับโรงอาหาร
ถ้าสร้างเสร็จชั้นล่างเดี๋ยวผมจะมารีวิวเนาะ
อ่ะตอนนี้ก็พูดอะไรก็ได้แล้ว
ไปหาตัวชั้นบนนี่เอาทำอะไรดี
แล้วใครมันสร้างแบบนี้วะ เฮ้ยนี่ไงเจอตู้แล้ว ไม่นี่มันตู้ลุง
เอา
ไม่เอา นี่ตู้เก็บอาหาร โอ้โห ไม่เคยได้ยินเพลงนี้ในภาควาโน ภาควาโนนี้ ไม่ถือเป็นเพลงที่ติดหูเลย
ก็ข้างบนจะเป็นวานี้ปะนี่ ก็โอเคนะ
จ๋า จ
โอเคเรารู้แหละเดี๋ยวไปเอาบันได ไอ้วินลงไปไหนนี่คือ
ำโอ้ดิมีสูถู
แม่บันได
โอเค
เรื่อยเราไม่ได้แสดงเป็นถูกกัน
ใหม่
ผมว่าต้องแคบกว่านี้ อาจจะมี SCP ตัวเล็กด้วยไง
ฉันเกลียดลูกบอลสุทันษา
เอา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คือไม่แน่จะได้เห็นซีรีส์ SCP 3008 ยาวแล้ว เพราะว่าเฟอร์วีมันกำลังจะหมดอายุ นี่มันเป็น โอ้ดิ แล้วใครมันสร้างอะไรวะเนี่ยนี่คือรู้นะ
สวยดีนะเนี่ย ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะเขายังไม่ได้สร้างเนาะปึ๊บโอเค
ต้องสตรีม มาเดี๋ยวค่อยติดหน้าต่างตรงนี้จะได้ดูได้
ด้านล่างไว้ทำอะไรวะ
ด้านล่างไว้เผื่อเหตุฉุกเฉินจำเป็นก็ต้องเปิดบันไดแล้วก็ลงมา อู้ก็ว่าทำไมหน้าจอมันดำๆ ไออาหาร อาหารไอนิดอาหาร
วีดูดิ
อะไร
ดูดิมันมีหน้าคน
ถือได้ไงเนี่ย
ไหนไหนไหน
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีหน้าคนด้วย
มันเป็น Easter egg
นี่มีคนดูเก็บดูโทษไปไม่หมด เมื่อไหร่อาหารจะสปาวะ
ก็เก็บมา
อะไรมึงหัวเราะอะไรมึงเก็บไปหมดแล้วใช่ไหม
มาดูทีดิ
เพนกวินอีกแล้ว
ดูมันยาวมากเลย
<laughs>
โอ้ตอนไอ้นี่โคมไฟในเรือโคโลเจอร์
เอาวิวิน
อย่าขัดขวางความฝันของฉัน
มา โอเคโคตรเละเลย โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ช่วงรีวิวบ้านแล้ว แล้วก็ไปจากชั้นล่างกันเลยเนาะ <laughs> ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับมันก็แค่เพนกวินที่มีไฟปักอยู่เองเนาะ ไม่อย่าไปเชิงลึก
ปักอยู่ตรงหำ
ตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่เละมากเนาะข้างบนก็จะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตู้นะครับที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เอาอาหารมาวางข้างล่างเนี่ยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่ใช่หน้าต่างนะครับแต่เป็นชั้นวางของนะที่
มันยาวกว่านี้
SCP เข้ามาไม่ได้ หรือเปล่าตัวนี้ก็จะเป็นที่หลบภัยนะครับที่หลบอะไรไม่ได้เลยเนาะ นี่ทางเข้าก็จะแบบนี้นี่อันนี้คือที่สังเกตการณ์นะครับอันนี้คือกระจกนะ
โอ้ยการทีวีมาดูข้างบน
เนาะ ไปรีวิวข้างบนกัน นี่ต้องแบบแต่งตัวเข้ามาไงเป็น basic วิธีที่ basic การ PC การ FPC ได้เนาะ ที่เป็นชั้นวางของนะครับทั้งที่ข้างล่างก็มีชั้นวางแล้ว
เอก้าวลงมาดูดิ
อันนี้ก็คือชั้นดาดฟ้าจะมีทีวีแค่นั้นเองแล้วก็โคมไฟ ปึ๊บ
กลับใจลงมา
แล้วก็ลงมาได้เลย
ไหน โอ้โห
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคอมให้เล่นนะครับ
นี่
อะไรอ่ะโอ้ย ติดเหลืองซะแล้วมั้ง
สีเหลือง เป็น
ทั้งยาวทั้งยาว
แข็งแกร่ง
ยาว
ใช่ครับ
ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมภาพมันหลุดไปเนาะ ตอนนั้นมันปิงมากครับ เดี๋ยวผมมีอะไรมาเจ๋งๆมาให้ดูด้วย
เราบักเฮ้ยเราบัก
โอเคตอนที่บอกว่าปิงมันหายแล้วนะครับ แล้วก็จะหมดเวลาในเกมผมแล้วด้วยอาจจะเป็น ค่ำคืนที่เวลาน้อยๆเนาะแล้วปิงมันก็เพิ่มขึ้นเยอะมาก
บัก
โอเค
บักเข้าไม่ ได้โอ้
เหลือ2นาที
โอ้
เหลือ2 นาทีครับกับการเล่นเกมของผมนะ เอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
มาไหม
วัน
บอดมูนบอดมูน
เร็ว
อุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยมันตีวินมันตีมันตีอ่ะ
มันขึ้นมาชั้นบนอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
บนยังไม่ได้สร้าง
กล้ามตูดด้วยครับกล้ามตูด
อะไรนะ
ชั้นบนยังไม่ได้สร้างกำแพง
พี่วินปิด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 ข้างบนปิดข้างบน ปิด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 
เยี่ยมเยี่ยมโอ้กิจการและปีโป้เว้ย
วินปิดข้างบนนั่นน่ะ
โอเค
ช่างสงบสุขจริงๆ
เรียบร้อย
โอ้โหแต่ละตัว
ออกไปออกไปออกไปเลย
ช่างสงบสุขใจ มาดิ
ไม่มีของบวกอันนี้เลย
มากันนี่เยอะ
โอ้เกือบตาย
โอเคผมยังมีอันนี้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกือบตายอะครับท่านผู้ชม
ลงมาเอาอาหารด้านล่างก็ได้นะ
ลงยังไงอะพี่
เปิดรูข้างบนลงมาแล้วก็กระโดดลงมาเลย
โอเค
โอ้โหมันอัดเต็มเลย
ไหนลองพี่
ทุกคนเราไปยิงมันเลยดีกว่าทุกคน เรามายิง SCP กันดีกว่า
ลงไม่ได้ครับ แหมแหม
มา SCP
โอเคมันยืน
ออกไปเลย
เสียง Discord ก็เริ่มมานี้แล้วนะครับ
เพลงบวกมาแล้ว
ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะช่วงนี้เพราะมันดีเฮ้ยมันมามันมามันมา
มาเยอะทุกคน เอาดิเอาดิเฮ้ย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 เจ้า
มันมามันมา พี่เอื้อ
เย้
เย้
นายพี่ยังมาโชคดี
โอ้ ไปเลยไป
โอ้ย
เอ้
เย้
ย
ได้ไหม
ยิงมันเลย
โอ้โหขา โอเคก็หมดเวลาเล่นเกมของผมแล้วนะ
โอเคครับ ตาย
ก็เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย